ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ที่บ้านที่บ้านวังวน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เป็นบุตรของนายพุทธ ชุมแก้ว และนางมิ่ง เป้าทอง มีพี่น้องร่วมกันทั้งหมด เจ็ด คน ดังนี้ หนึ่ง นางแช่ม สุวรรณรัตน์ เสียชีวิตแล้ว สอง นายปลื้ม เป้าทอง ผู้วายชน สาม นายเปื้อม ชุมแก้ว เสียชีวิตแล้ว สี่ นายพิษ ชุมแก้ว เสียชีวิตแล้ว ห้า นายเงื่อม ชุมแก้ว มีชีวิตอยู่ หก นางแชล่ม สิริพันธ์ มีชีวิตอยู่ เจ็ด นายทวน ชุมแก้ว มีชีวิตอยู่ คุณปู่ปลื้มเป้าทอง ได้แต่งงานกับคุณย่าอุไรเป้าทอง ซึ่งเสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดาด้วยกันหกคน ดังนี้ หนึ่ง นางชุติมนต์ หมุกรอด สอง นายวิษณุเป้าทอง สาม นางพัฒานิช สุขลิ้ม สี่ นายประพล เป้าทอง ห้า ดอกเตอร์ประวิทย์ เป้าทอง หก นางกนิกา วรตันติ เมื่อเยาว์วัย คุณปู่ปลื้มเป้าทอง ได้อาศัยอยู่กับคุณปู่รุ่ง และคุณย่าเชื่อมเป้าทอง ซึ่งคุณปู่รุ่งมีศักดิ์เป็นลุง ได้นำไปเลี้ยงตั้งแต่เล็ก และให้เรียนหนังสือ ในชั้นระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดตังขภูมิพุทธาวาส อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และเข้ารับการศึกษาต่อที่โรงเรียนฝึกหัดครูนครศรีธรรมราช จนจบการศึกษาได้กลับมารับราชการครูที่โรงเรียนวัดตังขภูมิพุทธาวาส อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง และเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตามลำดับ จนกระทั่งเกษียณอายุในตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านท่าทอง ตำบลสุโซะ อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง คุณปู่ปลื้มเป้าทอง เป็นผู้มีความขยัน อดทน มัธยัสถ์ และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตนเป็นสามีที่ดี และเป็นพ่อที่ดีของลูกๆ ให้การอบรมสั่งสอนลูกอย่างสม่ำเสมอ เข้าวัดทำบุญและใส่บาตรเป็นประจำ หมั่นออกกำลังกาย มีเพื่อนสนิทมิตรสหายมากมาย ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นที่เคารพนับถือแก่บุคคลทั่วไป คุณปู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมาดีตลอด จนกระทั่งในระยะหลังๆ คุณปู่เริ่มมีอาการไม่สบายด้วยอายุมากแล้ว ลูกๆได้พาเข้ารับรักษาที่โรงพยาบาลทั้งในจังหวัดตรัง และโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณปู่ปลื้มเป้าทอง ก็ได้จากลูกหลานไปด้วยอาการสงบ สร้างความเศร้าโศกแก่ลูกหลานเป็นอย่างยิ่ง สิริอายุรวม เก้าสิบสี่ ปี ดิฉันหลานคุณปู่ปลื้มผู้อ่านประวัติ